เปิดอู่ มีลูกใน ปีมังกรทอง กันเถิดในบรรดา สิบสอง นักษัตรตามโหราศาสตร์จีนมีมังกร เพียงราศีเดียว ที่เป็นสัตว์ในเทพนิยาย และถือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความเฉลียวฉลาด ดังนั้น มังกรจึงเป็นเครื่องหมายของฮ่องเต้มาแต่ครั้งโบราณกาล ตามความเชื่อของชาวจีนปีมังกรจึงเป็นปีมงคลที่สุดของชาวจีน ด้วยพลังแห่งมังกรจะส่งผลให้ทรงพลังสง่าผ่าเผยมีความเป็นผู้นำสูง ใจกว้างต่อผู้คนรอบข้างสามารถจัดการการเงินได้ดี นอกจากนี้ยังเป็นคนที่มีความสุขได้ง่าย มีเสน่ห์ดึงดูดผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเกื้อหนุนการงานให้มั่นคงฐานะร่ำรวยได้ด้วยสติปัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเด็กที่เกิดในปีมังกรเป็นเด็กผู้ชายด้วยแล้วกล่าวกันว่าดวงชะตาจะดีมากจะเติบโตขึ้นมาประสบทั้งความสำเร็จและความร่ำรวยและว่ากันว่าเด็กจะนำความโชคดีมาสู่ครอบครัว ซินแสหว่อง ประธานสมาคมฮวงจุ้ยแห่งมาเลเซีย อธิบายว่าปีนี้เป็นปี มังกรน้ำ ซึ่งเป็นสุภมงคลสมัยสำหรับเด็กที่เกิดทั้งหญิงและชาย สำหรับช่วงเวลาที่ถือเป็นฤกษ์ยามในการเกิดที่ดีที่สุดนั้น เป็นช่วงเดือนพฤษภาคม หรือไม่ก็ช่วงสิ้นปี เลย ดังนั้นคุณแม่ที่เริ่มตั้งครรภ์ระหว่างเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงมีสิทธิ์โชคดีที่จะได้ ลูกมังกร ครับ นับยังไงถึงจะเป็น ลูกมังกร ที่เกิดใน ปีมังกรทอง คือถ้านับแบบสากลก็นับไปเลยว่าวันที่หนึ่งมกราคมหกสิบเจ็ดไปถึงสิ้นปี แต่ถ้านับแบบจีนนับวันเสาร์ที่วันที่สิบกุมภาพันธ์หกเจ็ดไปถึงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมหกแปดครับ แล้วแต่จะเชื่อแบบไหนนะครับ ดื้อเอ๋ย ดีทั้งนั้น ห้าร้อยห้าสิบห้า ใครยังไม่มีพ่อมังกรหรือแม่มังกรอันนี้ผมแนะนำว่ารีบหายังทันนะครับ